สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้มีเรื่อง ส่งข้อความเข้ามากันเยอะนะครับสำหรับคุณครู ที่ไม่สบายใจนะครับ วันนี้อยากจะ พูดเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ การอบรมนะครับ ก็ เอายกตัวอย่างคุณหมอก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณหมอนะครับทำ หน้าที่ในการ รักษาคนไข้ นะครับ ถ้าหากว่า มีการอบรมอย่างเช่นจัดอบรมออนไลน์นะครับ อาจจะ รักษาคนไข้ไปด้วยอบรมไปด้วย อย่างนี้จะทำได้ไหม นะครับ การ รักษาคนไข้จะมีประสิทธิภาพหรือไม่ นะครับ หรือให้คุณหมอท่านนั้นอบรมแล้ว ให้คุณหมออีกท่านหนึ่งมารักษาแทน นะครับ ยกตัวอย่างคุณหมอ รักษา กระดูกนะครับ แต่ว่าในช่วงนั้นเผอิญมีอบรม นะครับ ก็มีคุณหมอมา ท่านหนึ่งมา รักษาคนไข้แทน ปรากฏว่าคุณหมอท่านนั้นนะครับ ไม่ใช่คุณหมอที่ จบโดยตรงหรือ มีความเชี่ยวชาญทางด้านกระดูก นะครับ แต่เป็นคุณหมอที่ จบอีกสาขาหนึ่งและมีความเชี่ยวชาญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คิดว่าการรักษาคนไข้ นะครับ จะมีประสิทธิภาพและ ได้ผลอย่างไรหรือไม่ นะครับ อันนี้เราไม่ได้ว่าคุณหมอนะฮะ เพียงแต่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับ คุณครูนะครับ คุณครูก็เช่นเดียวกัน นะครับ สมมุติว่า สอนนักเรียนนะครับ ดูแลนักเรียนไป และมีอบรมออนไลน์นะครับ สอนไปด้วยอบรมไปด้วย นะครับ คิดว่าการสอนจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ นะครับ หรือแม้แต่ การ จัดสอนแทนก็ตามนะครับ อบรมออนไลน์แต่จัดสอนแทนหรือ อบรม อยู่นอกพื้นที่ นะครับ หมายความว่า ไปอบรมที่สถานที่ใดนอกโรงเรียนนะฮะ และจัดสอนแทนนะครับ คุณครูที่มาสอนแทนนะครับ เป็น ในรายถนัดวิชาอื่น นะครับ หรือแม้แต่ถนัดวิชาเดียวกัน แต่ว่า คนละระดับชั้นกันนะครับ การสอนของนักเรียน เป็นอย่างไรนะฮะจะเกิดประสิทธิภาพหรือไม่ นะครับ ปัจจัยหลักก็คงจะย้อนไปที่เรื่องของการอบรมนะครับว่า จริงๆแล้วการจัดอบรมนะฮะในเรื่องนั้นๆมันมีความจำเป็นหรือไม่ นะครับเกี่ยวข้องกับการสอน หรือไม่ในเรื่องของการอบรมนะครับหรือแม้แต่เป็นเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีความถี่บ่อยมากน้อยแค่ไหน นะครับ แม้จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการสอนก็ตามนะครับ นะฮะ มันยังมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ นะครับที่จะต้องทำการจัดอบรม นะครับอันนี้เป็นเรื่องของผู้รับผิดชอบโครงการที่จัดอบรม นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณครูก็บอกมานะครับ ในส่วนนี้เป็นเรื่องของ การบริหารภายในโรงเรียน นะครับอย่างเช่น ผู้อำนวยการนะครับชอบประชุมแล้วเลิกดึก นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตก่อนว่า เราให้เกียรติกันนะฮะเราไม่ได้มาว่ากันแต่นำข้อมูลมาสะท้อนว่า จริงๆแล้วถ้าเราประชุมบ่อยแล้วเลิกดึก นะครับ การประชุมจะ ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่หรือไม่ นะครับจริงๆแล้ว คุณครูที่เขาเข้าประชุมเนี่ยนะฮะ เขามองเรื่องนี้อย่างไรนะครับผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นเช่นไรอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยเป็นเรื่องของการบริหารภายในโรงเรียนนะครับ และก็ การเรียกประชุมในช่วงที่คุณครูเขาสอนอยู่ นะครับบางเรื่องเป็นเรื่องด่วนอันนี้เข้าใจนะฮะ นะครับแต่คุณครูเขาก็หลายคนเขาก็บอกมานะครับว่าสอนอยู่ นะครับก็ มีการเรียกประชุม นะครับอันนี้ก็ฝากพิจารณาด้วยนะฮะเป็นเรื่องของ การบริหารภายในโรงเรียนนะฮะ ว่าจริงๆแล้วเราจะต้อง ดำเนินเรื่องอย่างไรนะเพราะทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับ การจัดการเรียนการสอนทั้งนั้นนะครับ เรื่องล่าสุดนะครับจริงๆมีหลายเรื่องมากกว่านี้นะครับ แต่พยายาม นำเรื่องที่คิดว่ามัน ใกล้เคียงกับสถานการณ์นะครับก็คือเรื่อง ที่จะมีการจัดอบรมในวันหยุดยาวหรือไม่ นะครับก็มีคุณครูเขาสะท้อนมาว่าจริงๆแล้ววันหยุดยาวนะครับ ก็ควรที่จะเป็นวันหยุด หยุดจริงๆนะฮะคือหยุดพักผ่อนนะครับบางท่านก็ อาจจะต้อง ไปร่วมกิจกรรมกับครอบครัว นะครับซึ่ง ทำการจัดการเรียนการสอนก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะครับ ที่อยู่กับ ลูกๆของเราในห้องเรียน นะครับก็อยากจะพักผ่อนไปดูหน้าลูกบ้างนะครับ ที่ต่างจังหวัดบ้างนะบางคนก็มีครอบครัวอยู่ในกรุงเทพก็อยาก พบปะพ่อแม่นะฮะญาติพี่น้องต่างๆนะครับซึ่งอาศัยช่วงนี้ นะครับในการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวจริงๆนโยบายของรัฐบาลนะฮะ นะครับผมก็ไม่ได้ไปสืบค้นว่าจริงๆแล้วเจตนารมณ์เขาว่าอย่างไรนะฮะแต่ผมก็เดาว่า ในการประกาศวันหยุดยาวก็คงจะมีเจตนารมณ์ อยากให้นะครับประชาชนข้าราชการได้หยุดพักผ่อนบ้าง นะครับอยู่กับครอบครัว นะครับแต่ปรากฏว่า จะมีการจัดอบรมในวันหยุดยาวหรือไม่เนี่ย อันนี้ท่านต้องพิจารณาดูนะครับว่า สิ่งที่จะจัดอบรมในวันหยุดยาวเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะฮะมันจะคุ้มค่าไหมนะฮะหรือว่ามันจะ มีผลสะท้อนในเชิงลบ นะครับอันนี้ก็อยากจะ ฝากให้พิจารณาด้วยนะครับ จริงๆแล้วคุณครูเขา ไม่ได้เกี่ยงเรื่องอบรมนะฮะแต่มันเป็นช่วงที่วันหยุดยาว นะครับ เขาก็เลย แสดงความกังวลมาว่า จริงๆไม่ควรจะมีการจัดอบรมในวันหยุดยาว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณครูเขา สะท้อนมานะครับก็อยากจะนำเรียน สื่อสารผ่านออนไลน์ นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ